ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.
Bonjour Oraille et bonjour à vous tous.
Bonjour Aliette, j'espère que tu vas toujours bien. ท่านผู้ฟังคะเมื่อครั้งที่แล้วได้ขอให้ท่านผู้ฟังได้มีเวลาสังเกตการกระจาย verbe faire ซึ่งถือว่าเป็น verbe สำคัญ คงจะเห็นแล้วนะคะว่าพิเศษจริงๆไม่เหมือนใครเลย เพราะตามปกติเวลาที่ให้ข้อแม้ไว้ว่า ถ้าหากว่าลงท้ายด้วย er ของ je กับของ il จะเหมือนกันของ tu จะลงท้ายด้วย es ของ nous ลงท้าย ens ของ vous ลงท้าย ez แล้วก็จะเป็น il elle พหูพจน์ คือลงท้ายด้วย s จะลงท้าย ent แต่ verbe faire ไม่เหมือนใครทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ ไม่เหมือนแม้กระทั่งตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นตอนนี้เรามาฟังด้วยกันหลังจากที่ท่านผู้ฟังได้สังเกตตัวเขียนแล้วนะคะ
Je fais, et tu fais. Il fait, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font. Elles font. Je fais, tu fais, il fait. Elle fait. Nous faisons, vous faites, ils font. Elles font. Qu'est-ce que tu fais? Je fais du café. Qu'est-ce que tu fais? Je fais du café. Qu'est-ce que vous faites les enfants? Nous faisons une tarte aux pommes. Qu'est-ce que vous faites les enfants? Nous faisons une tarte aux pommes. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait les courses. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait les courses. Qu'est-ce qu'elles font? Elles font des gâteaux. Qu'est-ce qu'elles font? Elles font des gâteaux. Qu'est-ce que tu fais? Je fais du café. Qu'est-ce que tu fais? Je fais du café. Qu'est-ce que vous faites les enfants? Et nous faisons une tarte aux pommes. Qu'est-ce que vous faites les enfants? Nous faisons une tarte aux pommes. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait les courses. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait les courses. Qu'est-ce qu'elles font? Elles font des gâteaux. Qu'est-ce qu'elles font? Elles font des gâteaux. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. Je fais, tu fais, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font.
ท่านผู้ฟังสังเกตเห็นไหมคะว่า sujet คือประธานนั้นของเอกพจน์คือ je tu il elle ค่อนข้างจะเหมือนกับ verbe อื่นๆที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย er ที่เราเคยพบมาแล้ว ที่มีการให้ข้อสังเกตกันว่ามักจะออกเสียงเหมือนกัน je fais tu fais il fait elle fait อันนั้นเสียงนะคะเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ตัวเขียนต่างกันเล็กน้อย ถ้าหากว่า je ลงท้ายด้วยสระแล้วก็มี s ของ tu ก็จะเขียนเหมือนกัน พอเราเป็นของ il elle เอกพจน์ เราก็จะเปลี่ยน s เป็นตัว t นั้นสังเกตนะคะว่าของ je กับของ tu je fais ลงท้ายด้วย s พอเป็นของ il เอกพจน์ elle เอกพจน์ จาก s เป็น t เป็น il fait เหมือนกันนะคะ เสียงคล้ายๆกันสำหรับตัวเขียนในเอกสารประกอบการรับฟังกลางหน้า 39 ในกรอบสี่เหลี่ยม แสดงการกระจาย verbe faire ไว้ให้ ตามที่ท่านผู้ฟังได้มีโอกาสได้ดูแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้ว่าจะเป็นของ nous ก็ยังคงเป็น ons เช่นเดิม แต่คราวนี้มาดูรูปแบบการกระจายที่เป็นพิเศษ ถึงแม้จะลงท้ายด้วย ons แล้วก็ข้างหน้ามีตัว re ซึ่งตามปกติ re ออกเสียง a แต่ที่นี้ฟังดีๆเขาออกเสียงว่า faisons faisons ถึงได้บอกไงคะว่า verbe นี้เป็น verbe ที่พิเศษของตัวเองจริงเลย นั่นเป็น nous faisons แล้วก็ที่พบกันมาว่าของ vous นั้น เวลาที่เรา conjuguer แล้ว ก็จะคล้ายๆของ nous แต่เปลี่ยนจาก ons เป็น ez แต่ท่านผู้ฟังเห็นตัวเขียนแล้วนะคะ คราวนี้ไม่มี ez แต่ของ vous จะเป็น vous faites vous faites ลงท้ายด้วย es แทน แล้วยิ่งกว่านั้น il elle พหูพจน์ ยิ่งแตกต่างออกไปคือ ils font elles font นี่แหละค่ะ ถึงได้เรียนให้ทราบว่า หาเวลาได้สังเกตการเขียนซะก่อน แล้วจะทำให้เราใช้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
Je fais, tu fais. Il fait, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font. Elles font. Je fais, tu fais. Il fait, elle fait, nous faisons, vous faites, ils font. Elles font.
คงได้ยินการกระจายแล้วนะคะ โดยเฉพาะ nous faisons กับ vous faites ils font elles font ไม่มีทางใดนอกจากว่าเราจะต้องหาวิธีที่ว่าอ่านออกเสียง แล้วก็เห็นตัวเขียนจะได้ไว้อย่างถูกต้องเลยนะคะ อย่างเช่นที่ให้ตัวอย่างเอาไว้ Qu'est-ce que tu fais? เธอทำอะไรน่ะ Je fais du café. ฉันกำลังทำกาแฟก็คือเตรียมกาแฟชงกาแฟนั่นเอง Qu'est-ce que vous faites les enfants? เด็กๆทำอะไรกันอยู่น่ะ Nous faisons une tarte aux pommes. เรากำลังทำพายแอปเปิล Qu'est-ce qu'il fait? เขาทำอะไรน่ะ Il fait les courses. เขาจ่ายของ Qu'est-ce qu'elles font? พวกเธอทั้งหลายกำลังทำอะไรกัน Elles font des gâteaux. ทำขนมกัน นั่นก็เป็นลักษณะของการใช้ verbe faire ในรูปประโยชน์ต่างๆนะคะ
Qu'est-ce que tu fais? Je fais du café. Qu'est-ce que tu fais? Je fais du café. Qu'est-ce que vous faites les enfants? Nous faisons une tarte aux pommes. Qu'est-ce que vous faites les enfants? Nous faisons une tarte aux pommes. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait les courses. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait les courses. Qu'est-ce qu'elles font? Elles font des gâteaux. Qu'est-ce qu'elles font? Elles font des gâteaux.
ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ถ้าเราหมั่นฝึกฝน รายการของเราไม่เคยให้กฎไวยากรณ์ในทันทีทันใด แต่จะค่อยๆให้พบมาทีละน้อยละน้อยจนท่านผู้ฟังชิน แล้วก็จะมาสรุปอีกครั้งหนึ่ง อย่างเช่นในคราวนี้ละค่ะ โดยเฉพาะการกระจายคำกริยาที่เรียกว่า conjugaison ท่านผู้ฟังคงสังเกตเห็นว่า verbe ต่างๆ ก่อนจะมาให้พบในทุกบุรุษนั้น เราจะพบกันมาแล้ว ถึงจะไม่ครบทุกบุรุษ แต่ก็เป็นส่วนใหญ่ verbe faire ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้หาเวลาได้ศึกษาแล้วก็เข้าใจรูปประโยชน์ต่างๆ เพื่อการนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเลยนะคะ นอกจากจะรู้จักการกระจายแล้ว ท่านผู้ฟังต้องทราบด้วยว่า การใช้ verbe ต่างๆ นั้นตัว infinitif คือกริยารูปเดิมที่ยังไม่ได้กระจายนั้นคืออะไรด้วย เพราะว่าตัว infinitif ก็ถูกนำมาใช้เช่นกัน เหมือนกับ le futur proche ที่เราเคยพบกันมาแล้วใน Leçon 20 หน้า 35 เป็นการบอกถึงอนาคตอันใกล้ของผู้พูด คงจำรูปแบบการกระจายได้นะคะ เราจะกระจาย verbe aller แล้วก็ตามมาด้วย infinitif ของกริยาแท้อย่างเช่นตัวอย่าง
Je vais partir en France l'année prochaine. Je vais partir en France l'année prochaine.
ฉันจะเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสในปีหน้า ผู้ฟังอาจจะคิดว่าโอ้โหตั้งปีหน้าเนี่ย แต่สำหรับตัวผู้พูดปีหน้าอีกไม่นานจะต้องเดินทางแล้ว
Il est déjà 22 heures. Je vais me coucher. Bonne nuit. Il est déjà 22 heures. Je vais me coucher. Bonne nuit.
4 ทุ่มแล้วฉันจะไปนอนละราตรีสวัสดิ์นะ ในที่นี้เป็นการบอกอนาคตอันใกล้ ซึ่งใกล้จริงๆเลยนะคะ เพราะว่า4 ทุ่มจะไปนอนละ ทั้งสำหรับตัวผู้พูดแล้วก็ผู้ฟัง อันนี้เป็นเรื่องราวของการใช้ futur proche นะคะสำหรับอนาคตอันใกล้สำหรับตัวผู้พูด ขอย้ำสำหรับว่าในการใช้สำหรับตัวผู้พูดนะคะ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกว่าในการที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นั้น มันแสดงอารมณ์ของผู้พูดได้แค่ไหนนะเรามาฟังแล้วก็มาพูดตามคุณอาริยัตเพื่อการใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องนะคะ
Répétez après moi. Je vais partir en France l'année prochaine. Je vais partir en France l'année prochaine. Il est déjà 22 heures.
Il est déjà 22 heures. Je vais me coucher. Je vais me coucher. Bonne nuit. Bonne nuit.
การใช้ bonne nuit ก็เหมือนกับ good night ของภาษาอังกฤษนะคะ เป็นการใช้สำนวนลากันก่อนไปนอน ทีนี้มีรูปแบบของการใช้ le futur simple หรือว่า futur เฉยๆก็ได้นะคะ ซึ่งเหมือนกับ future ของภาษาอังกฤษ แต่นี้มีข้อที่น่าสังเกตอยู่นิดนึง ตามปกติแล้วสังเกตไหมคะว่าในคำที่เป็นภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสส่วนใหญ่แล้วคำในภาษาฝรั่งเศสจะเติมตัวเออย่างเช่นคำว่า class ที่แปลว่าห้องเรียน แล้วก็ในภาษาอังกฤษเนี่ย class แต่ในภาษาฝรั่งเศสเติมตัวเออีกหนึ่งตัว แต่คราวนี้ futur ถ้าเป็น futur เราไม่มีตัวเอค่ะ แต่ในภาษาอังกฤษ future มีตัวเอมีตัว e นะคะ เพราะนั้นค่อนข้างจะแปลกกันเป็นนิดหน่อยในช่วงตอนนี้ ก็หมายถึงอนาคตทั่วไปไม่ได้เจาะจงว่าจะใกล้หรือว่าไกล มีรูปแบบของการกระจายที่เราคงจะต้องใช้กฎเป็นข้อสังเกตแล้วล่ะค่ะคราวนี้ ตามที่ให้ข้อสังเกตไว้ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 39 ซึ่งตามปกติแล้ว เราจะนำตัว infinitif มา แล้วก็เติม terminaison จำได้ไหมคะคำว่า terminaison เป็นคำลงท้ายที่จะบ่งบอกว่า sujet คือใคร แล้วก็บ่งบอกได้ว่าตองนั้นเป็นตองอะไร terminaison ของ futur simple จำง่ายมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนำมาจาก présent ของ verbe avoir ยกเว้น nous เราก็จะลงท้ายด้วย ons ของ vous ลงท้ายด้วย oz เช่นที่ให้ตัวอย่างไว้ อย่าง verbe sortir je sortirai tu sortiras il sortira nous sortirons vous sortirez ils sortiront เห็นไหมคะทั้งของ je เนี่ย terminaison ลงท้ายด้วย re ของ tu ลงท้ายด้วย rs ของ il เอกพจน์ลงท้ายด้วย r ก็คือมาจาก verbe avoir นั่นเอง แต่พอเป็นของ nous กับ vous เราก็นำมาตัว infinitif คือ sortir ของ nous ลงท้ายด้วย ons ของ vous ลงท้ายด้วย oz พอเป็นของ il พหูพจน์ก็คือ verbe avoir ont เห็นไหมคะ แต่ถ้าหากว่า l'infinitif ลงท้ายด้วยตัว e เราต้องตัดตัว e ออกซะก่อนแล้วถึงจะใส่ terminaison อย่างเช่นที่ให้ไว้นะคะ verbe prendre ลงท้ายด้วยตัว e แล้วก็ตัด e ทิ้ง je prendrai verbe connaître ก็เช่นกัน je connaîtrai verbe attendre ก็เป็น j'attendrai นี่เป็นเรื่องใหม่ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ฟังสังเกตจะเห็นว่าเราเคยพบกันมาแล้ว ถึงจะไม่มากก็ตามนะคะ นั่นเป็นเรื่องของ le futur หรือว่า le futur proche ก็ตาม ทีนี้นอกจากนั้นแล้ว การที่เราพบในตอนต้นรายการพบ verbe faire verbe faire เป็น verbe ที่พิเศษมาตั้งแต่ตอน présent พอมาถึง futur ก็เหมือนกันเลยค่ะ นั้นเวลาที่เราพบในเอกสารประกอบการรับฟัง ท่านผู้ฟังจะเห็นว่าของ verbe faire นั้น ตัว radical คือ fer สะกดด้วย F E R ตัว radical หมายถึงตัวรากศัพท์ที่ทุกบุรุษจะใช้เหมือนกัน เราเรียกว่า radical ส่วน terminaison จะบอกให้ทราบว่าใครคือ sujet แล้วก็จะบอกว่าตองนั้นคือตองอะไร เห็นไหมคะเราใส่ re เข้าไปแสดงว่า verbe นี้อยู่ในตอง futur คำที่ลงท้ายนี้จะบ่งบอกให้ทราบที่กล่าวมาแล้วนะคะ เราจะพบตองอื่นอีกมากมาย ดังนั้นในตอนนี้ futur ของ verbe faire ก็คือ je ferai je ferai แล้วก็ยังมี verbe อื่นๆอีกที่ตัว futur ไม่ได้มาจาก infinitif เหมือนที่เราพบ verbe sortir มาเมื่อสักครู่นี้ แต่ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวไม่ยุ่งยากค่ะไม่ต้องตกใจไป เราจำเฉพาะตัวแรกเท่านั้นเอง เรามาดูด้วยกันนะคะ อย่างเช่น verbe faire กับ verbe อื่นๆนะคะ
Je fais. Je ferai. Verbe faire. Aujourd'hui, je suis. Demain, je serai. Verbe être. Aujourd'hui, j'ai. Demain, j'aurai. Verbe avoir. Aujourd'hui, je vais. Demain, j'irai. Verbe aller. Aujourd'hui, je travaille. Demain, je travaillerai. Verbe travailler.
สำหรับประโยคสุดท้ายที่ได้ฟังคุณเอเลียสนั้นก็คือ verbe travailler เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเราจะนำตัว infinitif มาเติม terminaison เลยนะคะ เราควรจะได้ฝึกการใช้ในการพูดแล้วก็การฟัง จึงขอให้พูดตามคุณอาริยัตค่ะ
Répétez après moi. Je fais. Je ferai. Je fais. Je ferai. Aujourd'hui, je suis. Demain, je serai. Aujourd'hui, je suis. Demain, je serai. Aujourd'hui, j'ai. Demain,
ที่นี่
j'aurai.
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
Aujourd'hui,
ถนนศรีอยุธยา
j'ai. Demain,
ด้วยระบบ FM ความถี่
j'aurai.
92 เมกะเฮิรตซ์
Aujourd'hui, je vais. Demain, j'irai. Aujourd'hui, je vais. Demain, j'irai. Aujourd'hui, je travaille. Demain, je travaillerai.
Aujourd'hui, je travaille. Demain, je travaillerai.
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่า verbe faire เป็น verbe ที่ประหลาดออกไปแล้วก็ยังมี verbe อื่น ที่เวลาเป็น futur แล้วก็จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีวิธีไหนนอกจากว่าเราจะหาเวลาได้สังเกตตัวเขียน แล้วก็มันออกเสียง เพราะว่าที่เราให้เป็นประโยคนะคะตอนนี้เพื่อการใช้ futur simple เราจะมาพบ une enquête คือการสัมภาษณ์ ตอนนี้จะไปสัมภาษณ์เด็กตัวเล็กๆชั้นประถมที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ถามว่าเมื่อโตขึ้นเนี่ยคือเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะทำอะไร
Qu'est-ce que vous ferez les enfants quand vous serez grands?
Moi, quand je serai grand, j'irai en Amérique.
Bah moi, j'aurai une grande voiture.
Moi, je n'irai pas à l'école.
Et moi, je serai toujours en vacances.
Et moi, eh bien, je ne travaillerai pas.
Moi, j'aurai beaucoup d'enfants.
Eh ben moi, je serai très riche, millionnaire.
ก็ล้วนแล้วแต่เป็น le futur simple ที่เราพบคุณอาริยัตนำให้เราเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆอยากจะทำในสิ่งที่ตนเองเห็นอยู่ ว่าแล้วก็ชอบใจหรือเป็นอยู่ แต่บางครั้งเขาก็ไม่อยากจะทำในสิ่งที่เขาเป็นในปัจจุบันอาจจะอึดอัดอะไรอย่างนั้น อย่างคนแรกบอกว่า J'irai en Amérique จะไปอเมริกา คนที่สองบอกว่า J'aurai une grande voiture จะมีรถคันใหญ่ๆแสดงว่าตอนนี้อาจจะมีรถคันเล็กๆ หรือว่านั่งรถเมล์ไปหรือเดินไป คนต่อมา Je n'irai pas à l'école แหมเศร้าเลยค่ะ แสดงว่าเบื่อโรงเรียน จะไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้ว คนที่สี่ไม่ชอบเรียนเช่นกัน แต่อยากจะได้ปิดภาคนานๆ ก็บอกว่า Je serai toujours en vacances จะไป vacances ตลอดเวลาเลย คนถัดมาก็บอกว่า Je ne travaillerai pas จะไม่ทำงานนะเมื่อโตขึ้น อาจจะเห็นพ่อแม่ทำงานหนักก็ได้นะคะ คนต่อมาสิคะคงเห็นว่าการมีลูกนั้นลำบากมาก อาจจะตัวเองนั่นแหละเป็นสาเหตุนะทำให้พ่อแม่เดือดร้อนก็บอก Moi je n'aurai pas d'enfant หนูจะไม่มีลูก คนสุดท้ายนี่ฝันเฟื่องค่ะ บอกว่า Je serai très riche จะเป็นคนที่ร่ำรวยมากขนาดเป็น millionnaire เป็นเศรษฐีทีเดียวแหละ เด็กๆต่างก็ฝันนะคะ และบางคนก็ฝันในสิ่งที่เป็นไปได้ในวันหนึ่งก็ได้ เรามาฟังความฝันของเด็กเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Qu'est-ce que vous ferez les enfants quand vous serez grands?
Moi, quand je serai grand, j'irai en Amérique.
Bah moi, j'aurai une grande voiture.
Moi, je n'irai pas à l'école.
Et moi, je serai toujours en vacances.
Et moi, eh bien, je ne travaillerai pas.
Moi, j'aurai beaucoup d'enfants.
Eh ben moi, je serai très riche, millionnaire.
ท่านผู้ฟังคะในชีวิตประจำวันนั้น เรามักจะออกเดินทางไปไหนๆบางแห่งก็ไม่รู้จัก บางทีก็ถามคนแถวนั้นดีที่สุดเลย เราจึงต้องรู้จักการใช้สำนวนการถาม พอพูดถึงแค่นี้ท่านผู้ฟังก็เดาได้ว่าเนี่ยเป็นการที่นำมาของเก่ามาพบใหม่อีกแล้วใช่ค่ะ เพื่อว่าเราจะได้ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ขยายความออกไปเรื่อยๆนะคะ เรามาทบทวนการใช้ในเรื่องนี้ด้วยกัน ในสถานการณ์อื่นๆนะคะ จะมีการที่ถามว่าสถานที่ต่างๆอยู่ที่ไหน รวมทั้งการบอกทิศทาง เราจะพบ dialogue แรกสำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นการถามหาศาลากลาง หรือว่าที่ว่าการอำเภอนะคะ
Madame, s'il vous plaît, vous savez où est la mairie? Madame, s'il vous plaît, vous savez où est la mairie?
คุณคะ คุณทราบไหมว่าที่ว่าการอำเภออยู่ที่ไหน คำว่า la mairie แปลว่าศาลากลางจังหวัดก็ได้ เป็นว่าที่ว่าการอำเภอก็ได้ก็ใช้คำเดียวกันเลยค่ะ ผู้คนใจดีบอกวิธีการไปว่า คุณจะต้องข้ามวงเวียนนั้นไปนะคำว่า place ที่เคยได้อธิบายไว้หลายครั้งแล้วหมายถึงลานกว้างนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีรถเนี่ยแล่น อย่างเช่นที่ place ตรงที่อนุสาวรีย์เนี่ยนะคะ อันนั้นเราก็เรียกว่า place ได้เหมือนกัน ไปวงเวียนก็ได้ อย่างที่ว่าการอำเภอหรือศาลากลางที่คนถามจะไปนั้น ก็จะต้องผ่านวงเวียนไปก่อน แล้วก็จะอยู่หน้าโบสถ์คำว่า église หมายถึงโบสถ์ฝรั่งนะคะ
Vous devez traverser la place et c'est devant l'église. Vous devez traverser la place et c'est devant l'église.
คนถามทางนั้นบ่อยครั้งที่เราจะต้องทวนในสิ่งที่เราได้ยินมา มิฉะนั้นอาจจะเดินทางผิดก็ได้เราถามว่า après แปลว่าหลังจาก คือหลังจากการที่ผ่านวงเวียนนั้นไปแล้ว สถานที่จะไปคือ la mairie อยู่ที่หน้าโบสถ์ใช่ไหมคะ
Après la place, c'est devant l'église. Après la place, c'est devant l'église.
ในการที่ใครเขาทำอะไรให้เรามีการบริการมีน้ำใจ แน่นอนที่สุดต้องมีการขอบใจการขอบคุณในภาษาฝรั่งเศสใช้ดังนี้ค่ะ
Merci beaucoup, madame. Merci beaucoup, madame.
ขอบคุณมากค่ะ ในการขอบคุณนั้นถ้าเราพูดกับผู้ชายก็จะเป็น Merci beaucoup monsieur หรือว่า Merci beaucoup mademoiselle ถ้าพูดกับเด็กสาวหญิงสาวนะคะ หรือจะใช้ Merci madame Merci monsieur Merci mademoiselle เฉยๆก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะแสดงความซาบซึ้งก็ใช้ beaucoup เข้าไปด้วยอย่างเช่นที่เราพบจากคุณอลิยัตนะคะ เมื่อมีคนเขาขอบใจไม่ใช่เรายิ้มเฉยๆ ในภาษาไทยเรานะก็มีบางครั้งเราก็บอกไม่เป็นไร ในภาษาฝรั่งเศสก็มีที่ใช้ดังนี้ค่ะ
Je vous en prie.
Je vous en prie.
แล้วก็เช่นเคยนอกจากเราใช้ vous แสดงว่าพูดกับคนอื่นแต่ถ้าหากว่าพูดกับคนสนิทกันเราจะใช้ดังนี้ค่ะ
Je t'en prie. Je t'en prie.
เราจะพบ dialogue ในชนบทแห่งหนึ่งได้ยินเสียงระฆังกังวานไปให้บรรยากาศชนบทจริงๆเลยแหละค่ะเป็นชนบทของฝรั่งนะคะ
Madame, s'il vous plaît, vous savez où est la mairie?
Oui, vous devez traverser la place et c'est devant l'église.
Après la place, c'est devant l'église?
Oui, c'est ça.
Merci beaucoup, madame.
Je vous en prie.
ก็เป็น dialogue ที่จะพบในภาษาเพื่อการสื่อสารทั่วๆไปเนี่ยนะคะโดยเฉพาะสำนวนสุภาพต่างๆตอนนี้ขอให้พูดตามคุณอริยัตนะคะ
Répétez après moi. Madame, s'il vous plaît, vous savez où est la mairie? Madame, s'il vous plaît, vous savez où est la mairie? Vous devez traverser la place et c'est devant l'église. Vous devez traverser la place et c'est devant l'église. Après la place, c'est devant l'église. Après la place, c'est devant l'église. Merci beaucoup, madame. Merci beaucoup, madame. Je vous en prie. Je vous en prie. Je t'en prie. Je t'en prie.
ท่านผู้ฟังที่เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยกันเนี่ยนะคะน่าจะนำภาษาฝรั่งเศสที่เราพบจากรายการนี้ไปใช้โดยเฉพาะในการที่พูดขอบใจขอบคุณเวลาเพื่อนทำอะไรให้ถึงแม้ว่าเราจะพูดภาษาไทยมาเวลาเพื่อนก็ทำอะไรให้เราบอก merci ก็ไม่เห็นเป็นไรเพื่อเราจะได้เพิ่มพูนทักษะในการใช้เวลาเพื่อนเขา merci เราก็ตอบ je t'en prie เพราะเราเป็นเพื่อนกันนะคะนั่นก็เป็นลักษณะของการใช้ภาษาที่เป็นการใช้สำนวนเพื่อการสื่อสารนะคะดังนั้นเรามาฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Madame, s'il vous plaît, vous savez où est la mairie?
Oui, vous devez traverser la place et c'est devant l'église.
Après la place, c'est devant l'église?
Oui, c'est ça.
Merci beaucoup, madame.
Je vous en prie.
ท่านผู้ฟังคะ dialogue นี้มีประโยชน์ในการสื่อสารมากทีเดียวเลยนะคะหาเวลาได้กลับไปฝึกฝนแล้วก็อย่างที่เรียนเสนอแนะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันลองใช้บทสนทนานี้โดยเปลี่ยนเป็นตัวเราจริงๆแต่ใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสทีนี้หันกลับไปทบทวนเกี่ยวกันบอกทิศทางเราพบกันมามากพอสมควรนะคะตัวอย่างเช่น
Tournez à gauche. Tournez à gauche.
เลี้ยวซ้าย
Tournez à droite. Tournez à droite.
เลี้ยวขวา
Allez tout droit.
Allez tout droit.
ตรงไป
Après le feu. Après le feu.
ต่อจากสัญญาณไฟคำว่า le feu ในที่นี้คือสี่แยกไฟแดงนะคะ
Devant la mairie. Devant la mairie.
หน้าอำเภอ เราจะพบ dialogue อีกรูปแบบหนึ่งในชนบทเช่นเดียวกัน จะได้ยินเสียงไก่ le coq แปลว่าไก่นะคะ คือไก่ตัวผู้ ถ้า la poule คือไก่ตัวเมีย le coq นี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสด้วย เคยถามชาวฝรั่งเศสว่าทำไมใช้ le coq เป็น symbole เป็นสัญลักษณ์ของประเทศก็บอก coq เนี่ยมันขยันนะ ตื่นแต่เช้าเลย นั้นเขาบอกคนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนที่ขยันที่จริงแล้วตื่นสายนะคะ นี่นินทาคุณอาเลียสคราวนี้ต้องการจะไปที่ La Poste คือที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ
Pour aller à la poste, s'il vous plaît.
Vous devez tourner à gauche après le feu.
Et après?
Après, c'est tout droit, c'est devant la mairie.
Merci.
ก็เป็นการทบทวนการถามทาง ได้ฟังบ่อยขนาดนี้แล้วท่านผู้ฟังต้องใช้เป็นแน่ๆแล้วนะคะ การบอกให้เลี้ยวให้ตรงไป แล้วก็มีคำว่า et après หมายถึงต่อจากหลังจากที่เราไปจากตรงนั้นแล้วนะคะ แปลตามตัวว่าแล้วต่อไปล่ะ ตอนนี้เราจะพบคำว่า devant แปลว่าข้างหน้า เป็นการบอกสถานที่ว่าข้างหน้าของสถานที่นั้นๆ เราใช้ devant นะคะ แล้วก็มีการทวนศัพท์ la mairie เมื่อสักครู่นี้ที่เราพบมาแล้วในเอกสารหน้า 40 ขอแทรกตรงนี้นิดนึงไม่ได้ให้ไว้ในเอกสาร la mairie ที่บอกว่าเป็นที่ว่าการอำเภอจะเป็นอำเภอเมือง หรือว่าอำเภอเล็กๆอะไรก็ได้นะคะ ส่วนที่ว่าในอำเภอหรือแม้กระทั่งผู้ว่าเขาใช้คำว่า le maire ออกเสียงเหมือนคำว่าแม่แต่เขียนไม่เหมือนกันนะคะ Monsieur le maire ก็คือเหมือนกับคล้ายๆ mairie อย่างเงี้ยค่ะ เราสะกดด้วย M A E R E le maire ได้ให้สัญลักษณ์รูปธงชาติฝรั่งเศสไว้ bleu blanc rouge น้ำเงินขาวแดงคล้ายธงไทย แต่ว่าของฝรั่งเศสนี่เป็นตามขวาง ของเรานี่เป็นตามริ้วตามยาวนะคะ แล้วก็แต่ละเมรีเขาก็จะมีธงเนี่ยปักเอาไว้ แล้วนอกจากนั้นยังมีภาพมาริยาน เป็นรูปปั้นครึ่งท่อนของผู้หญิง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งด้วย เราคงจะได้พบเรื่องราวนี้ในตอนหลังนะคะ เรามาฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Pour aller à la poste, s'il vous plaît.
Vous devez tourner à gauche après le feu.
Et après?
Après, c'est tout droit, c'est devant la mairie.
Merci.
ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คงได้บรรยากาศของ La Campagne แปลว่าชนบทนะคะ ผู้ชายคนนี้ถามเจ้าของฟาร์มที่กำลังดูแลไก่อยู่ บรรยากาศน่ารักทีเดียว ดังนั้นขอให้ถึงแม้ว่าในเอกสารจะไม่ได้ยินเสียงไก่นะคะ แต่ว่าบรรยากาศในการถามไถ่นั้น ก็จะทำให้เราได้มีการทบทวนเกี่ยวกับการบอกตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หลังจากสัญญาณไฟเราจะใช้คำว่า après การบอกว่าข้างหน้าสถานที่ต่างๆ เราใช้คำว่า devant ไปดูเอกสารโดยเฉพาะบทก่อนๆนั้น แล้วก็นำมาประมวลในตอนนี้จะทำให้ท่านผู้ฟังสามารถใช้เกี่ยวกับทิศทางต่างๆ ได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็เห็นจะหมดลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Au revoir.
Au revoir, à la semaine prochaine.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.